สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาก็สิพากันมาเฮ็ดอันความสะอาดต้นลำไยพันธุ์ของเฮาเนาะเพราะว่าอันอ่ามันก็ออกใบออกหยังเนาะอันใบก็ล้นเต็มหมดเนาะทางล่างพุ่นนะ มื้อนี้ก็เลยสิพากันมาเฮ็ดความสะอาดเนาะ เพราะว่า ตอนนี้กำลังสิป่งเบอร์ ออกยอดใหม่เนาะออกเบอร์ใหม่เนาะก็เลยออกเบอร์ใหม่แล้วก็สิออกดอกแล้วแหละตอนนี้ก็ได้เนาะ ก็เลยมาทำความสะอาดก่อน ต้นใหญ่สวยงามเนาะเต็มไปหมดใบใบหน้าหนาใบดกดกเนาะเต็มไปหมดเลยเนาะนะ ก็มาเฮ็ดความสะอาดเนาะ เก็บกวาดจูดเอาไปจูด เก็บกวาดเอาไปจูดเนาะพ่อบ้านก็ไปจูดดูเนาะจูดขยะเพราะว่าฝนตกอ่ามันเปียกเนาะไฟบ่ไหม้เนาะก็เลยเอามา จูดไหม้เนาะ กำลังแตกยอดเนาะงามงามเนาะอยู่ทางล่างเนาะเพราะว่า ตัดตกกิ่ง กิ่งให้อันบ่ให้ขึ้นสูงเนาะเฮ็ดต่ำๆเนาะบัดเวลามากยังสิเอาง่ายเนาะ อันนี้ก็พอบ้านลงมือกันเลยเนาะตอนนี้เนาะ เก็บกวาดกันเลย เพราะว่าข้างล่าง ใบไม้เต็มไปหมดเราก็ต้อง มาเก็บมากวาดเนาะ เอาไปทิ่มเลย เอาไปจูดกัน ยุงหลายเนาะจูดไฟจูด ไล่ยุง อืมคอนมายุงก็หนีแหละ กวาดไม่หยังแล้วก็ ต้นไม้ของเฮาก็ งามขึ้นเนาะเพราะว่าข้างล่างใบไม้ไม่หยังหลายเนาะเฮากวาดเฮ็ดความสะอาดแล้วก็ มันก็สวยงามเนาะมันก็บ่รกบ่ฮาบแล้วเนาะ ก็ต้องปลูกต้นไม้ต้นหยังเฮาก็ต้องขยันอันมาเฮ็ดความสะอาดมันหยังเนาะต้นไม้แล้วเนาะ มันจังสวยงามมันยังงาม อันนี้ของเฮาเฮาก็โตอันคือกิ่งมันหยังเนาะเฮาก็สิเอาไปปลูกเนาะตัวนี้เนาะ โตกิ่งออกมันออกงามมันเนาะเอาไปปลูกกันเลย อันนี้ก็มาตัดอันใบออกเนาะเพราะว่าใบหน้าหนาเนาะ ตัดใบออกให้มันนั้นสวยๆงามๆเนาะ ใบก็ก้านยาวๆใหญ่ๆ ตัดกันไปเรื่อยๆนะตัดก็เก็บไปทิ่มนะ อันนี้กกที่สองนะต้นที่สองอันนี้